สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอกล่อง CDI นะครับผมของรถรุ่น Yamaha TZR นะครับ ต้องบอกก่อนว่า TZR จะมี 2 ตัวนะครับ กล่อง 7 สายแล้วก็ 10 สายนะครับ 7 สายนี้จะเป็นตัวเก่านะครับ TZRR 10 สายจะเป็นตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่จะเป็นท้ายกลมท้ายกลมนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว 7 สายนะครับ นี่เนื้องานก็จะประมาณนี้ครับ ของใหม่นะครับ ของเทียมใหม่อยู่ในถุงไม่แกะนะครับผม นี่ไม่ได้แกะนะจ๊ะ อันนี้เป็นกล่อง 7 สายนะ เพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดนะครับ นี่กล่อง 7 สาย นี่ครับ กล่อง 10 สายนะของเราก็มีขายนะครับ 10 สาย 200 กว่าบาท ส่วน 7 สายนี่ 300 กว่าบาทนะครับ นี่จ้ะ 7 สายนะครับ TZR ตัวเก่านะจ๊ะ กล่อง 7 สาย ซื้อไปก็จะได้แบบนี้เลยนะครับผม อันนี้ไม่ได้แกะนะครับ เพราะว่าจะจัดส่งให้ลูกค้า ไม่ได้แกะให้ดูนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ ฝากด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ